สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้กันทยาจะพามาหาขุดกอยเนาะพี่น้องเนาะ ได้เจอแล้วกอยเครือหนึ่งแล้วพี่น้อง ได้กิดสี่ดูลูก
นี่
อืมเครือหนึ่งแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะพามาหาขุดกอยข้าวเหนียวพี่น้อง อันนี้จะเป็นกอยข้าวเหนียวเนาะ บางที่อาจจะได้กอยข้าวเจ้าน้ำก็ได้พี่น้อง เดี๋ยวมาขุดกันเลยจ้าพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยจ้า กอยข้าวเหนียวเนาะเขาจะเป็นต้นเขียวๆนี่ เปลือกเขาก็สีออก เนื้อเขาสีออกเหลืองๆพี่น้อง นี่เนื้อเขา เนื้อเขาสีออกเหลืองๆ แม่เบิ่งก่อนว่าเหงามันใหญ่ค่ะ เหงามันใหญ่ขนาดไหนเบิ่งก่อน เดี๋ยวมันจะโดนหัวขาด
เงามันใหญ่ขนาดนั้นเลยบ่
มันก็ใหญ่อะบางอันมันก็ใหญ่
เรื่องหัวน้อยเมื่อกี้นี่แม่ตีออกเราไปแล้วเมื่อกี้นี้ โดนหัวมันแล้ว
โดนและบ่
เออ
เดี๋ยวเอาเสียมมาลูก
เสียมข้างหลังนั่นนะ
จะตอบไปแม่เด้อมันจังบ่ยาก
อืม
จะตอบไปมันจังบ่ยาก นี่พี่น้องเห็นปะ
อืม
เห็นปะพี่น้อง อื้อ ข้าเครือ นี่เห็นปะพี่น้อง นี่ก้อยข้าวเหนียวพี่น้อง เขาจะเอาไปปลูกเนาะ เอาไปเฮ็ดพันธุ์เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวอันนี้เงามันปลูกไป ได้ละสามเงาสามหัว สต็อป คิดมาเบิ่งใกล้ๆดูลูก เห็นบ่สีเขียวนี่ สีเขียวของเขามันจะมีน้ำนำ มีน้ำ อันนี้เงาใหญ่อยู่พี่น้องหลายหลายอันนี้อยู่ เอาไปขยาย แต่ก็ห้อยคนกับคุดไปหลายเติบอยู่เด้นี่คุณนะ ห้อยจนเวิ้งเวิ้งเวิ้งเลย พอก่อนลูก อันนี้หัวพันธุ์กำลังดีพี่น้อง พันธุ์เอาไปเฮ็ดพันธุ์นี่กำลังดี พอก่อนลูก พี่น้อง มื้อนี้กะกันทยากับผ้าหากอยเป็นผลสำเร็จเนาะพี่น้องเนาะ กะเอาแค่ ไปแค่พ่อได้ปลูกเนาะพี่น้องเนาะพ่อได้เฮ็ดพันธุ์เนาะพี่น้องเนาะ กันทยาก็ เอาไปปลูกไว้หัวไฮหัวสวนเนาะพี่น้องพ่อได้ถ้ากินตอนบ่มีเนาะ ถ้าแม่นเฮาไปคอยหาแต่ขุดในป่าในดงหลายมันก็ ยากคือกัน อันถ้าเฮาเอามาปลูกไว้ในสวนเฮามันก็จะดีเนาะ ที่บ่ต้องไปหาขุดไกลเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยพี่น้องว่ามันได้หลายได้หน่อยเนาะ นี่พี่น้อง มันก็ได้หลายอยู่เด้พี่น้อง อันนี้จะเป็นกอยข้าวเหนียวนี่ เห็นบ่ กอยข้าวเหนียวเขาก็สีเนื้อ เหลืองๆเนาะพี่น้องเนาะได้หลายอยู่ พอได้หลายหลุมอยู่พี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันทยาเด้อจ้าพี่น้อง กันทยาก็ขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องที่เขามารับชมกันทยาเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกการติดตาม ทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้าพี่น้อง